เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพระ เป็นวัน ฟังธรรม เป็นวันปฏิบัติธรรม การฟังธรรม เพื่อให้เกิดปัญญา ปัญญาเพื่อให้ใช้ ไปดับทุกข์ แต่ต้องทำความเข้าใจว่า กว่าที่จะได้เกิดปัญญาได้เนี่ย เราก็ต้องเดินอยู่ในสาย ของทานศีลภาวนา คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเฉพาะ พระไตรปิฎก ก็ 84,000 พระธรรมขันธ์หรือ 84,000 ข้อ มากไปกว่านั้น แต่พระองค์ก็ทรงหยิบยกมาสามอย่างที่จะสอนเป็นแนวทาง ระดับหนึ่งก็เป็นทานศีลภาวนา แล้วก็ศีลสมาธิปัญญา การเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าทานเนี่ยเป็นสะพานบุญไปสู่ศีล ศีลเป็นสะพานบุญนำไปสู่ ภาวนา ภาวนาแปลว่าทำให้ดีขึ้นทำให้เจริญขึ้น ทำอะไรให้เจริญขึ้นล่ะ ซักฟอกจิตให้เจริญขึ้น ทำกายให้สะอาดขึ้น ทำวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ นี่เรียกว่าภาวนา การภาวนาก็เพื่อจุดหมายปลายทางไว้จิตสงบ เข้าใจแก่นแท้ ในหลักสัจธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า สัจธรรมคือธรรมที่เป็นความเป็นจริง สิ่งที่เป็นจริงโดยธรรมชาติและจริงโดยสมมุติ ล้วนแล้วก็เป็น สิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม ก็เพื่อจะมุ่งหมายให้เกิดปัญญา การฟังเทศน์ ก็เพื่อให้เกิดปัญญา แต่ การที่แนวทางของพุทธคตินิยม ในแนวทางวางไว้ชาวพุทธก็ต้องปฏิบัติในศีล ในเรียกในทานศีลภาวนา ในศีลสมาธิปัญญา บางคนก็ถามว่า ศาสนาพุทธ สอนให้ปล่อยวาง ทำไมจะต้องทำทาน ก็เพราะว่าทานเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะฝึกให้เรา รู้จักเสียสละ สลัดออกซึ่งมัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่น เพื่อไม่ให้อยู่อัตคัด ไม่ให้อยู่ขัดสน แต่ให้อยู่อย่างพอดีพอดีตามอัตภาพ ทั้งที่จะได้ มี ทรัพย์สินภายนอกภายในก็เพื่อที่จะ ทำให้เป็นประโยชน์ บางคนมีมากไปก็ไม่รู้จะทำประโยชน์อะไร ก็เลยไม่รู้จักสะสมบุญ บางคนมีเงินซะมากมีบริวารมากมีทรัพย์สินมาก แต่ถ้าไม่นำไปทำประโยชน์ในส่วนรวมไปทำประโยชน์อื่นๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมีเท่ากับไม่มี ถ้าเราไม่รู้จัก แบ่งปัน การแบ่งปันนี่ ก็เพื่อที่จะให้สงเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตามอัตภาพที่กระทำได้ในเรื่องทาน ทานก็ทำในสายของ บำเพ็ญบุญใส่บาตร ทำบุญใส่บาตรภัตตาหารหวานข้าว ไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้าวัดใดวัดหนึ่งก็ทำ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเรารู้จักทำทานแล้ว มันก็จะสลัดความตระหนี่เหนียวแน่นรู้จักแบ่งปันเพื่อรู้ว่า ไอ้ เสียออกไป วางออกไป ในหลักศาสนาสอนให้คนวาง เพราะชีวิตเราต้องเดินทางไกล บางคนเดินตั้ง90 ปี100 ปี บางคนก็นอนเดินไม่เท่าไหร่ ก็ตายไปจากไป เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักปล่อยวาง ระยะยาวของชีวิต 70-80 ปีนี้ ต้องปล่อยวาง วางไปเรื่อยๆ ทั้งแบกทั้งหามทั้งหาบทั้งคอน อะไรล่ะกิเลสตัณหาราคะความอยากได้อยากมีอยากเป็น เราก็วางไป วางทีละน้อยทีละน้อยวางบ่อยๆขัดบ่อยๆซักบ่อยๆฟอกบ่อยๆ ในเรื่องจิตใจ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่รับการฝึกฝนดีแล้วก็ย่อมนำสุขมาให้ คือเรา อบรมบ่มนิสัย ฝึกหัด จากความไม่รู้ให้เป็นคนรู้ จากรู้แล้วก็เพื่อที่จะมาปฏิบัติตามความรู้นั้น บางคนไม่เรียนรู้พอไม่เรียนรู้ไม่ศึกษารู้ไม่ฟัง ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรชีวิตมาความมืดเพราะคนเราเกิดมาเกิดมาจากไหน เกิดจากเพราะความไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้อริยสัจธรรม มันก็จึงต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดกันไป เกิดมาเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จักหาวิธีลงออกวงล้อ พระพุทธเจ้านี่ทรงสั่งสอนหาทาง ให้ทุกคนเนี่ยออกจากวงล้อเพื่อจะได้ดับทุกข์ ด้วยการที่ได้กล่าวว่าด้วยการที่แบ่งปัน ด้วยการที่รู้จักใช้จับจ่าย ใช้เป็นประโยชน์ทางการกินการใช้ แล้วก็ต้องทำ ส่วนศีลก็เพื่อรักษา จิตใจไม่ให้เบียดเบียนตนไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่น แต่ให้เป็นผู้ที่ประกอบด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา โดยยึดหลักศีลห้าประกอบด้วย ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ให้ประกอบด้วยความเมตตาเอ็นดูสงสาร ไม่ลักขโมยแต่ให้เป็นผู้ที่มีความยินดีในสิ่งที่เรามีอยู่ พอใจในสิ่งที่เราได้มา แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่มักมากใน ราคะ ผิดลูกเมียสามีภรรยาบุคคลอื่น แต่ให้ประกอบด้วยพอเพียงกับสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นผู้ที่มีใจเดียวปักดิ่งลงไปแล้วมีคู่ครองเดียว แล้วก็อยู่อย่างให้มีความสุข อย่าไปเที่ยวคิดนอกลิ่นนอกรอย ดังนี้เป็นต้น และก็จะไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคาย เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยชอบพูดความจริง พยายามจะพูดสิ่งที่มันไม่จริง และก็ต้องไม่ดื่มกินสุราเมรัยยาเสพติดไม่เสพให้มันเกิดเสียสมอง ทำให้ขาดสติ ศีลห้าเนี่ยเป็นคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ ประกอบด้วยกุศลกรรมบถ10ประการก็เป็นเครื่อง พยุงชีวิตให้อยู่ในมีหลัก มีหลักอะไรมีหลักแนวเก็บ หลักแนว หลักธรรมความจริงในพุทธศาสนา นำมาเพื่อฝึกหัดตน ให้เป็นผู้รู้เหตุรู้ผล รู้ตน รู้คนรู้ประมาณรู้การรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ สิ่งใดเป็นประโยชน์ก็ให้ทำสิ่งใดเป็นประโยชน์ก็วางเสีย การเบียดเบียนไม่ทำ อยู่ในโลกนี้ด้วยความ สงบสุข ไม่กังวลกวาย พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ยินดีสิ่งที่ได้มา ให้เป็น ผลน้อยไม่มาก อย่างนี้ ก็ทำให้จิตใจเราสะอาดผ่องแผ้ว หรือทำให้เรามีความสุขอยู่ตรงไหนก็มีความสุข บางคนออกไปนอกบ้านออกว่า เงินทองเยอะแยะ แต่ไม่รู้จักทำบุญทำทาน แบ่งปัน ให้ผู้อื่น อันนี้ ในหลักของ ให้รักษาศีลก็เพื่อสลัดความ เห็นแก่ตัวออกไปให้มักน้อยสันโดษ และต้องไม่ดื่มกินเสพติด กัญชายาบ้ายาเมา สุราเมรัยทั้งหลาย ก็ รู้แล้วก็ดูแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ด้วยความมีคงไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะ เมื่อครบ จำนวนหลักธรรมอย่างนี้ ก็จัดเป็นบุคคลที่ไม่ประมาทในการเป็นอยู่ โลกเนี่ยมัน มีประหลาด ทุกอย่างทำด้วยความประมาททำด้วยความประมาทมันก็เป็นภัยทั้งนั้น เราต้องมาชำระ ต้องมาวางในสิ่งที่จะเกาะติดทำให้เราเกิดความโลภความโกรธความหลง มันก็จะดึงเราสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเรารู้เท่าแล้วก็ตามทัน ในสิ่งที่เราจะกระทำ ทุกเรื่องทุกอย่าง เมื่อเรารู้เท่าแล้วก็ตามไม่ทัน เลยมีเหตุ ให้รู้ผล และปฏิบัติให้ตรงต่อพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า สังคมก็จะได้สงบ บ้านเมืองก็จะได้สถาพร คนก็จะได้เป็น คนดี และเป็นผู้ที่ เป็นต้นฉบับ ของลูกหลาน เป็นคนมีศีล เป็นคนมีธรรม ดังนี้ ต้องพยายาม ทำให้ได้ วันละนิดวันละหน่อยไม่ต้องทำนานมากหรอก ฝึกไปทำไปฝึกไปทำไป เดี๋ยวก็ ครบเองแหละ ตรงกันข้ามถ้าเราไม่ทำ ไม่รักษาศีลไม่ปฏิบัติธรรมไม่เจริญสมาธิ จิตใจเราก็จะไม่สงบมันก็จะทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน และเกิดความหวั่นไหวเมื่อเกิด สิ่งที่ ไม่ปรารถนา อารมณ์ที่ไม่ต้องการ อิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์เป็นต้น ทั้งยินดีและไม่ยินดีก็ต้องไม่เป็นทุกข์ต้องปล่อยและวาง เราต้องทำความเข้าใจกับหลักธรรม ให้รู้หลักธรรมดังนี้เราก็จะได้เดินไป ด้วย ความพอดี ไม่มากไม่น้อย มันก็จะทำให้เรา เกิดมีภูมิต้านทานดีขึ้น คนมีสมาธิ คนมีสมาธิ ก็จะทำให้ชีวิต สงบ เพราะสมาธิทำให้จิตมันนิ่ง แล้วก็ทำ ไม่ให้จิตเราฟุ้งซ่านและไม่ให้หวั่นไหวไปตามอารมณ์ไฟต่ำ เราก็ย่อมมีความสุข เพราะทุกข์ไม่เกิดเพราะเรารู้เท่าตามทันมัน เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เพราะสิ่งในโลกนี้มันไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ วันนี้นั่งอยู่คุยกันอาตมาคุยสนทนาธรรมวันนี้พอถึงพรุ่งนี้มรณภาพไปแล้ว เพราะมันแบ่งแยกไม่ได้ มันก็จะทำให้เรา เกิดความเสียสมดุล ในการระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ การเสีย ความสมดุล มันทำให้ชีวิตอัตคัด ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจชำระกายวาจาใจ ให้สะอาดผ่องแผ้ว จะได้ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขสงบ เพราะว่า ต้องพึ่ง ธรรมโอสถของพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะไปลงกระแสสังคม กระแสสังธรรม โลกธรรม มันก็ยิ่งทำให้เราเกิดทุกข์ ทุกข์เพราะเราคิด ทุกข์เพราะเราปรุงแต่ง ทุกข์เพราะเราหลง เราไม่หลงเราไม่ปรุงแต่ง มันก็ไม่เป็นทุกข์ จิตใจก็ไม่ฟุ้งซ่าน ใจก็ไม่หวั่นไหว คนไม่ฟุ้งซ่านคนไม่หวั่นไหวง่าย เรียกว่าคนมีสมาธิคนมีหลักการ ในการบริหารระบบชีวิต ให้มีคุณภาพ ให้รู้การรู้เวลา รู้ดีรู้ชั่วรู้ประโยชน์หรือไม่ใช่เป็นประโยชน์ รู้สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำเป็นต้น สิ่งใดควรทำเราก็ทำสิ่งใดไม่ควรทำเราก็ละเสีย เมื่อเรารู้อย่างนี้เราทำอย่างนี้ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นได้น้อยทีเดียว ฉะนั้นอย่าประมาท ดำเนินชีวิตเนี่ย ชีวิตเราต้องเดินในระยะยาวนาน เราไอ้ที่แบกที่หามที่คอนอยู่เนี่ย เราก็พยายามวาง พยายามวางไปวางไปวางไป ถ้าเกิดความโลภ เราก็นำเอาอสุภกรรมฐานมรณานุสติเข้ามาปรงว่าเราจะต้องมีความตาย ในปลายทางของชีวิต เรามีมากก็อย่าไปใช้อะไร เรามีมากเราก็จะไม่รู้จะใช้อะไรคนเขาเท่านั้นแหละมีเงินทองมีเยอะแล้วไปเข้าไป เล่นการเมือง ความสงบสุขก็ไม่เกิดขึ้น จะตายช้าหน่อยก็ตายไวแล้วเครียด เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ ก็เพราะความไม่พอดีของคนความไม่ตรงของคนความไม่พอดีของคน ความไม่รู้จักพอของคนความไม่รู้จักความสร้างสมดุลเป็นความพอเพียงของคนนี่แหละ มันจึงทำให้เป็นทุกข์ เพราะความไม่รู้จักพอเลย นัตถิตัณหาสมานัตถิแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละ แม่น้ำมีขอบฝั่งเป็นขอบเขต แต่ว่าถึงเวลาที่มันเกิดพิโรธขึ้นมาก็ท่วม ทำให้ เสียหาย นาไร่บ้านช่องเสียหายไปเพราะความโลภนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โลภเนี่ยก็ทุกข์ได้น้อยเสียได้น้อย ฉะนั้นเราก็อย่าไปโลภ เอาพอดีเอาพอมีพอกิน อย่าไปหลงละเลง ในโลกธรรม มันนำมาซึ่งความทุกข์ ชีวิตของเรา อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ตายพิจารณาอย่างนี้ ความโลภก็จะเบาบาง ส่วนถ้าเกิดโทสะจริตความโกรธ ก็ต้องแผ่เมตตามันแผ่เมตตา แล้วพยายาม ให้อภัย ให้เป็นอโหสิกรรมเสีย ก็ปล่อยวางความพยาบาทความคิดร้าย มันก็มีความสุข แต่ถ้าเมื่อไร เราไม่ปลงไม่ตก เราก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ เหมือนกับเรา เอาไฟมาถืออยู่ ยิ่งถือใกล้เท่าไหร่ ก็ยิ่งร้อนยิ่งเอามาโอบกอดยิ่งไหม้ตัวหมดเลย เพราะไฟนรกก็คือไฟความโลภความโกรธความหลงทั้งสามกองนี่แหละใครไปหลงก็ไม่รู้เท่าทันก็แล้วก็มันพังนะ ฉะนั้นเราก็อย่าไปทำให้มันเกิด วิปโยคขึ้นกับในสิ่งเหล่านั้น ทำให้เกิดความ หลงไม่รู้จริง ก็สร้างปัญญาเอาปัญญาไปดับ มีหลักการไว้เรียบร้อยพระเจ้าทรงให้ มาเรียบร้อยเกี่ยวข้องกับการประพฤติปฏิบัติ การกำราบและการปราบ การขัดถูกิเลสตัณหาออกหลุดไปจากหัวใจของเรา กิเลสเป็นเหตุทำให้เศร้า มองจิตใจ ตัณหาการดิ้นรนไปเท่าไหร่ ก็ย่อมจะได้รับความทุกข์เท่านั้น เหมือนกับปลา ติดไซยิ่งดิ้นยิ่งแน่นเลย ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นยิ่งนิ่งออกไม่ได้ก็จนตัวตายเพราะฉะนั้น เราต้องรู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์ไม่ใช่เป็นประโยชน์ ให้รู้ว่าจริงแล้วนำมาฝึกนำปฏิบัติก็จะเกิดความสงบสุข ดังที่อาตมาได้ กล่าวไว้แล้วตอนน้ำแล้วต้น ญาติโยมฟังธรรมบรรยายธรรมวันนี้ ง่ายๆเรียบๆแบบคุยกันเนี่ย คุยธรรมะกันสนทนาธรรมะกัน ฟังแล้วญาติโยมเอานำไปประพฤตินำปฏิบัติกัน ทรงก็พยายามทำสิ่งพระพุทธเจ้า ชี้ แนะนำว่าทำดีก็ได้ดี ถ้าทำชั่ว ก็ได้ชั่ว อะไรเป็นสุขเราก็กระทำต่อไป สุขต้องไม่เบียดเบียนตนและเบียดเบียนคนอื่นนะ สุข ก็เราก็ทำไปอะไรที่เป็นทุกข์เราก็หยุดเสีย ให้รู้จักทำให้รู้จักหยุด ให้รู้จักการให้รู้จักประมาณ ให้รู้จักความพอดี ชีวิตเราก็จะเป็นสุข แล้วก็จะได้มีความเจริญ ดังที่ได้ ยกกระทู้บาทแห่งภาษิต พุทธวจนะ ไว้แล้ว ขออนุญาตโยมทุกท่าน